สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับศึกพรีเมียร์ลีกได้จบลงไปแล้วครับลิเวอร์พูลเป็นแชมป์อาร์เซนอลเป็นรองแชมป์3ปีติดแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อันดับ3แล้วก็นิวคาสเซิลเชลซีพวกนี้ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดยอดเลยครับแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกใครได้ไปบ้าง ใครตกชั้นบ้างใครเลื่อนชั้นบ้างเดี๋ยวมาชมได้ในคลิปนี้ครับคลิปนี้คลิปเดียวครับรู้เรื่องเลยว่าใครเป็นแชมป์แหมแต่แชมป์ก็ไม่น่าจะพูดกันแล้วลิเวอร์พูลไงเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 Premier League Trophy Take Home หมายถึงว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกกลับบ้านมาแล้วจ้าโอ้โหและถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะ แสดงโฆษณาอะไรหรืออย่างไรติดต่อข้างล่างนี้ครับนี่ครับนี่ครับตามเบอร์นี้ได้เลยครับและราย ID ครับแหมใครจะเป็นเจ้าแรกของกระผมมาหน่อยเถอะจ้ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าบทสรุปของศึกพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างไรบ้างและลิเวอร์พูลนั้นแหมนัดสุดท้ายก็ยังไม่ชนะโอ้โหแล้วเมื่อวานนี้ครับแห่แชมป์กันทั่วประเทศไทย ราชบุรีสุราษฎร์นี่สุราษฎร์น้องที่รู้จักกันอยู่สุราษฎร์โอ้โหแห่กันแบบ ยิ่งใหญ่ส่วนวันหงแดงแห่งชาติที่เซ็นทรัลเวิลด์นั้นโอ้โห ใหญ่โตมโหระทึกมโหระทึกจริงๆครับเพราะว่า อินฟูทั่วฟ้าเมืองไทยไปรวมกันอยู่ที่นั่นส่วน ใจถึงพึ่งได้คุณวันนี่ก็ไปแห่กันที่ราชบุรีอ๋อเห็นใหญ่โตเหมือนกันจ้ะเห็นมีพระมหาสมปองไปด้วยแหมเมื่อวานก็ชื่นมื่นกันไปครับสำหรับแฟนบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ครับแต่ผมย้ายบ้าน ได้ดูนิดๆหน่อยๆแต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยคือ จุดสนใจเนี่ยมันอยู่ที่การชูถ้วยของฟานไดค์แหมฟานไดค์ครับจับถ้วยปุ๊บไม่รู้นึกถึงอะไรอยู่โอ้ก้มๆแล้วก็กระชากแต่มีอยู่หนึ่งอันครับที่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ ถึงแม้จะจบไม่สวยแต่การจากกันอย่างนี้ถือว่ายอดเยี่ยมครับคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเมื่อวานนี้ ตอนที่โฆษกประกาศชื่อ รับเหรียญ แฟนบอลไม่โห่เลยอะแถมยังตบมือให้กำลังใจเทรนต์แม่งน้ำตาแทบซึมเจอเก้นคล็อปที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์น้ำตาแทบไหลเจอเก้นคล็อปมาด้วย โอ้โหไม่โห่ถือว่าเป็นการส่งท้ายที่ดีโห่แล้วโห่เลยโห่แล้วก็คือจบคือเฮ้ยกูไม่พอใจมึงนะที่มึงย้ายไปเรอัลมาดริดแต่โห่แค่ครั้งนั้นก็จบเลยครับพอแสดงความยินดีก็ไม่ให้บรรยากาศมันเสียก็ไม่โห่ครับแถมดีใจด้วยและเรียกชื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ยังจะเปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจได้ไหมน้องเทรนต์ เอาแบบง่ายๆก่อนเอาแบบว่าที่เราได้ยินกันมาก่อนลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ครับอาร์เซนอลเป็นรองแชมป์แมนยูหลุดทุกรายการครับถ้วยยุโรปไม่ได้ไปสักถ้วย หลุดวงโคจรไปเลยเลสเตอร์อิฟบิดเซาท์แฮมป์ตันร่วงตกชั้นครับและซาร่าครับซิลดาวซันโวครับรวม29ประตูอู้หูซาร่าจ้ะ ลิเวอร์พูลครับในยุคที่ไร้เจอร์เก้นคล็อปครับดูเหมือนต้องสร้างทีมใหม่ครับแต่กลายเป็นว่าโอ้โหโค้ชอาร์เนอร์ของเราครับสามารถปรับแท็กติกเหมาะสมกับขุมกำลังที่มีอยู่พัฒนาทีมจนมีความคงเส้นคงวาจนสามารถประสบความสำเร็จได้ชนิดที่บรรดาเกจิลูกหนังหน้าแหกกันไปตามๆกันเพราะบอกกันว่าไม่มีทางคว้าแชมป์1ใน 4 จะติดหรือเปล่า1ใน 6 จะติดหรือเปล่ากับทีมชุดนี้ แล้วเป็นยังไงจ๊ะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองครับสำหรับโค้ชใหม่ของเราเฮดโค้ชอาร์เนอร์ ผมจะเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังครับลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างความฮือฮาด้วยการเข้าป้ายคว้าแชมป์แบบม้วนเดียวจบครับโดยที่พวกเขารั้งตำแหน่งจ่าฝูงนานถึง177 วันเต็มนับตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2524 ครับจนถึงวันนี้ครับการันตี ที่เป็นแชมป์แน่นอนก็วันที่เราไล่ยิงไก่จ๋าไป 5-1 นะจ๊ะเมื่อวันที่ 27 เมษายนโอ้โหผ่านมาจะเดือนแล้วเป็นแชมป์มาจะเดือนแล้วนี่หว่า ลิเวอร์พูลครับการันตีแชมป์ทั้งที่ยังเหลือเกมในลีกอีกถึง 4 แมตช์ฮะ ขณะที่อาร์เซนอลครับก็ต้องกินแห้วเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันหลังพวกเขาทำได้เพียงแค่รองแชมป์อีกครั้งครับขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีและนิวคาสเซิลคว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนลีกครับกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ชนะแมนยูไปในศึกยูโรป้าก็คว้าแชมป์ ก็คว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกครับสเปอร์ผลงานในลีกย่ำแย่เหลือเกินครับสวนทางกับฟอร์มในยุโรปครับแหมพวกเขาสามารถหักปากกาเซียนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกพร้อมตั๋วไปลุยศึกแชมเปี้ยนลีกครับเป็นการปลดล็อกคว้าแชมป์ มาเนิ่นนานครับ17 ปีเต็มครับ มาสำเร็จในปีที่มีซองเฮืองมินเข้าปีที่ 10 ได้ชูถ้วยโอ้โหพี่ซอง และอีกหนึ่งทีมครับคริสตัลพาเลซครับถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเพราะอันดับในลีกไม่ได้ดีเดอะไรแต่การคว้าแชมป์ FA ครับทำให้เขาพวกเขานั้นได้ตั๋วไปยูโรปาลีกเช่นเดียวกับอาสตันวิลล่าและนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับต้องบอกว่าผิดหวังนิดหน่อยฮะเพราะช่วงแรกๆครับโอ้โหได้รุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ฟอร์มสะดุดครับช่วงปลายซีซั่นครับแหกโค้งเกือบไม่ได้ไปสักถ้วยโชคดีนะฮะที่เชลซี ได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไอ้นี่นิวคาสเซิลได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอันดับก็เลยตกมาถึงฟอเรสต์ได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแหม ส้มหล่นนะไม่งั้นก็ไม่ได้ไปไหนระจ่าฟอเรสต์ส่วนทีมที่น่าผิดหวังมากๆมากที่สุดจะเป็นใครระจ๊ะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังที่สุด เพราะตารางคะแนนในอันดับลีกก็ย่ำแย่สุดๆ อนาจใจอ่ะ แถมยังชวดแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกที่บอกจะแห่แชมป์ บอลยังไม่เตะเลยมึงจะแห่แชมป์กันแล้วมึงบ้ากันหรือเปล่าฮะ สติดีกันหรือเปล่า โอ้โหทำแคมเปญเข้าไปนั่งเหมือนกล่องโลงศพอ่ะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวพาแห่แชมป์บ้า มันเพี้ยนไอ้คนอย่างนี้มันเพี้ยน แล้วก็ไม่ได้เล่นเกมยุโรปทุกรายการเลยด้วย โอ้โห แห่แชมป์กูเห็นแล้วกูก็ทุเรศ ในส่วนของโซนตกชั้นครับ ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ครับแหม่กระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแทบจะไม่มีให้เห็นครับ เพราะ 3 ทีมที่ตกชั้นก็เพิ่งขึ้นมาครับ คือเห็นความห่างไหมฮะระหว่างพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนชิพมันห่างกันเลย อันดับ 17 ก็คะแนนก็ห่างไปเป็น 10 กว่าแต้มเลย เพราะฉะนั้นแล้วครับทีมที่ขึ้นมาใหม่ครับ คุณต้องเสริมตัวผู้เล่นให้อย่างดีเยี่ยม เพราะไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะเหมือนเลสเตอร์อิปสวิชและก็เซาท์แฮมป์ตันฮะ เลื่อนขึ้นมาปีเดียว กูก็ไปซะเลยดีกว่าอย่าอยู่เลยอายเขาโดนยิงกัน 70-80 ลูก โอ้โห เอ้าสรุปกันอีกทีครับ แชมป์ก็เป็นหงส์แดงลิเวอร์พูลผู้อหังการครับ โควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ประกอบไปด้วยลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีนิวคาสเซิลและแถมไปด้วยไก่จ๋าท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ส่วนโควต้ายูโรปาลีกแอสตันวิลล่าและคริสตัลพาเลซครับ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแหมนอตติงแฮมฟอเรสต์เรียกว่าได้ใบบุญของนิวคาสเซิลครับ ส่วนทีมที่ตกชั้นครับ ก็ประกอบด้วยเลสเตอร์ซิตี้อิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตันนักบุญ ส่วนทีมที่เลื่อนชั้นครับ ก็มีลีดยูไนเต็ดเบิร์นลีย์และตบท้ายด้วยแมวดำซันเดอร์แลนด์ อ้าวเงี้ยวขึ้นมาเว้ย เพย์ออฟชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มีน้องจูดเบลลิงแฮมอยู่ มีไอ้จอร์ดเบลลิงแฮมอยู่อ๋อมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้หรอก เรียกไปอย่างนั้นแหละจอร์ด อันดับดาวซัลโวครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำลายสถิติครับ ค่า GA ของแอนดี้โคและอลันเชเลอร์ครับ ตอนนั้นพวกนั้นแข่งกัน 42 นัดนะ แต่ซาร่า 38 นัดก็ทำลายเสียแล้ว เก่งจริง ๆ 29 ประตูครับโมฮัมเหม็ดซาร่า 23 ประตู เป็นอเล็กซานเดอร์ อีซักนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ 22 ประตูเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 ประตูเป็นคริสวูดและไบรอันเอมโบเม่ 19 ประตูครับเป็นโยฮันวิสซาเบรนท์ฟอร์ด 16 ประตูเป็นโอลี่วัตกินครับ จอมแอสซิสต์ก็ประกอบไปด้วยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ 1 อีกแล้วจ้ะ 18 ครั้ง แล้วก็เป็นของนิวคาสเซิลครับเจคอบเมอร์ฟี่ของนิวคาสเซิลคนนี้เปิดแม่นยำดีเหลือเกินปีนี้ครับ เปิดจนพาทีมไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แล้วก็ 11 ครั้งเป็นเอโทนี่ไอแลงกาของฟอเรสต์ครับ 10 ครั้งก็เป็นดามสการ์ดโรบินสัน มอร์แกนโรเจอร์ บุกโยซาก้าบรูโน่เฟอร์นันด์ครับ 9 ครั้งก็มีซองเฮืองมินของสเปอร์ครับ ผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีต10 อันดับแรกครับ 13 เกมครับก็มีดาวิดรายากับแมตต์เซลของฟอเรสต์ครับแหมแต่ก็ทำให้ฟอเรสต์ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ได้ 11 ครั้งก็มีดีนเฮนเดอร์สัน จอร์แดนพิกฟอร์ดครับ 9 ครั้งก็มีพ่อหมีของเราครับอาริซองเบเกอร์ และก็เอเดอร์ซอนของแมนซิตี้ และก็อังเดโอนาน่าของแมนยู และก็โรเบิร์ตซานเชสของเชลซีครับ เอเดอร์ซอนนี่ไม่ค่อยได้ลงนะ แต่ก็ยังเก็บคลีนชีทได้เยอะไม่ธรรมดานะ สถิติที่น่าสนใจครับ เกมที่มีการทำประตูกันมากที่สุดในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นใครละจ๊ะ ก็เป็นสเปอร์แพ้ลิเวอร์พูล3-6ครับ เกมที่เจ้าบ้านชนะขาดลอยมากที่สุดครับ เป็นเกมที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะไบรตัน 7-0 ครับ เกมที่ทีมเยือนชนะขาดลอยมากที่สุดก็อิปสวิชครับ แพ้แมนซิตี้ 0-6 ครับ ทีมที่ชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดครับ มีนิวคาสเซิลฟอเรสต์และวูฟครับ 6 เกมครับ แต่อันนี้ครับสถิติที่สุดยอดครับ ทีมที่ไม่แพ้ใครยาวนานที่สุดครับ เป็นใครครับลิเวอร์พูลครับ 26 เกมครับ ทีมที่ไม่ชนะใครติดต่อกันยาวนานที่สุดครับ ก็ทีมตกชั้นเลยจ้ะเซาแธมป์ตัน และทีมที่แพ้ติดต่อกันยาวนานที่สุดคือแพ้แม่งอยู่นั่นแหละ ก็คือเลสเตอร์ซิตี้ครับจิ้งจอกสยาม 8 เกมติดครับแหม สมควรตกชั้นแล้วเว้ยนี่แหละฮะบทสรุปพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวผมจะมา พูด รายละเอียดปลีกย่อยให้ฟังนะ อันนี้แหละบทสรุปเลย ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ครับพรีเมียร์ลีกทุกคู่และแถมลีกอื่นให้อีกนิดหน่อยนะนิวคาสเซิลครับก็ พ่ายแพ้กับเอเวอร์ตันไป0-1ดีนะว่าไอ้ฟอเรสเขาก็แพ้ไม่งั้นนะหวานเจี๊ยบไม่ได้ไปละมึงสายกาดงนิวคาสเซิลอ่ะต่อไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ชนะแอสตันวิลล่าไป2-0แอสตันวิลล่าก็ได้ไปแค่ยูโรป้าครับก็เสียใจด้วยนะมอร์แกนโรเจอร์แม่แต่มาร์ติเนสนี่ออกมาเตะเขาเลยแหละขวางเขาเลยแหละเลยโดนใบแดงทีมก็เลยแพ้ไปครับเซาท์แฮมป์ตันครับนักบุญพ่ายแพ้อาร์เซนอลไป1-2ส่งท้ายครับแพ้ปืนโตไปแพ้รองแชมป์ไม่เป็นไรหรอกนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแพ้ให้กับเชลซีไป0-1ครับลิเวอร์พูลครับก็เสมอกับคริสตัลพาเลซไป1-1ครับแหมซาร่า กระโดด สับขายิงสวยมากครับแรงด้วยรับไม่อยู่หรอกจ้ะอิปสวิชครับแพ้เวสต์แฮมไป1-3ฟูแลมครับพ่ายแพ้กับแมนซิตี้ไป0-2บอร์นมัธครับชนะเลสเตอร์ 2-0 และวูฟแฮมตันเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป1-1ส่วนสเปอร์ครับก็พ่ายแพ้กับไบรตันไป1-4กัวแอนออกแน่เลยแอนเนี่ยแอน ส่วนของสเปนครับก็บาร์เซโลนาคว้าแชมป์ไปและคิโรนาพ่ายแพ้กับแอตมาดริดไป 0-4 บียาร์เรอัลชนะเซบีย่า 4-2 และบิลเบาครับแพ้บาร์เซโลนา 0-3 ครับส่วนที่อิตาลีครับ นาโปลีเขาคว้าแชมป์ไปแล้วโอ้โหแม็กโทมิเน่ได้ผู้เล่นทรงคุณค่าคือเล่นดีจัดๆตลอดทั้งฤดูกาลได้ผู้เล่นทรงคุณค่า ลูกากูก็ยิงกระจายอ้าวโหนาโปลีคว้าแชมป์ไปครับแม็กทอมของเด็กผีเขาก็แอตแลนตาครับแพ้ปาม่า 2-3 เวเนเซียแพ้ยูเวนตุส 2-3 อูดิเนเซ่แพ้ฟิออเรนติน่า 2-3 โตริโนแพ้โรม่า 0-2 และก็ลาซิโอแพ้เลเช่ 0-1 และตบท้ายด้วยเอมโปลีครับแพ้เวโรนา 1-2 แม่ สรุปกันอีกทีลิเวอร์พูลเป็นแชมป์อาร์เซนอลเป็นรองแชมป์ที่ 3 เป็นแมนซิตี้ที่ 4 เป็นเชลซีที่ 5 เป็นนิวคาสเซิลครับไป ยูโรป้ายูฟ่าครับยูฟ่ายูโรป้าลีกก็เป็นแอสตันวิลล่าส่วนฟอเรสต์ครับได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกบอลถ้วยครับคริสตัลพาเลซได้ไปยูโรป้าลีกครับ แล้วก็นิวคาสเซิลก็ได้ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เลย อันนี้ส่งก็เลยกระเด็นมาใส่ฟอเรสต์ได้ไปซะอย่างนั้นครับเพราะรองแชมป์อย่างลิเวอร์พูลเขาก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นแล้วครับ win-win ทั้งคู่แต่จากที่เคยลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแหกโค้ง เหยียบมา180เบรกไม่อยู่ทะลุโค้งไปเลยจ่าดีนะยังมีบ้านหลังเล็กให้แวะจอดคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับฟอเรสต์อ่ะก็ดินดีด้วยครับส่วนแฟนบอลลิเวอร์พูลครับแหมธรรมดาครับทีมแชมป์ก็ต้องใส่เสื้อกันไปอีกปีหนึ่งเลยมะแหมปีหน้านี่ครับน่าติดตามชมเหลือเกินครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวผู้เล่นของเราครับ ฟิมปงฟอเรียนเวียตมิรอสเคอร์เคสแค่พูดชื่อมาก็โอ้โหอยากดูใจจะขาดแล้วและปีหน้าครับเป็นโมโนแม็กครับที่ได้ลิขสิทธิ์ฟุตบอลและพ่วงกับ Net AIS เราก็ต้องเปลี่ยนกันไหมเนี่ยก็คงต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าทูนี่ไม่ไหวจริงๆวันนั้นหลุดกันไปทั้งวันโอนเงินกันไม่ได้วุ่นวายกันชิบเป๋งเลยสำหรับ Net ของทูเนี่ยโอ้โห AIS ครับ ต้องมาแล้วครับ AIS ต้องมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับติดต่องานได้เลยนะครับ AIS แหมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใช้ครับเพราะว่าฟุตบอลมันพ่วงกับโมโนแม็กคงต้องเจอกันแล้วครับ AIS นี่แหละครับบทสรุปของศึกพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปจะเป็นคลิป ซื้อขายตัวผู้เล่นของเราครับว่าแม่ฟอเรนเวียตเนี่ยมันแน่นอนเกือบจะ 100% แล้วครับรอแค่สโมสรตกลงกันได้ จาก100 ล้านยูโรเราอาจจะไปต่อรองเหลือสัก 80-90 ล้านอะไรประมาณนี้ครับเพราะอะไรเพราะนูนเยสกูยังซื้อได้เลย85 ล้านเวียตมันเก่งขนาดนี้จะซื้อไม่ได้เลยเหรอจ้ะเพื่อนๆจ๋าอ่ะ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเกี่ยวกับนักเตะลิเวอร์พูลครับว่าจะได้ใครบ้างไปเดี๋ยวเราไปชมกันคลิปนี้สวัสดีครับบทสรุปพรีเมียร์ลีกจบเพียงเท่านี้ครับ